ผมห่มผ้าให้ลูกชาย และเขาบอกว่า พ่อฮะ ดูใต้เตียงให้ผมที มีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า แต่เมื่อผมก้มลงไป ก็เจอลูกชายนั่งหมอบตัวสั่น จ้องมาที่ผมบอกว่า พ่อฮะ มีใครไม่รู้อยู่บนเตียงผม ผมคิดมาตลอดว่า แมวที่เลี้ยงไว้ ชอบมองหน้าผมแปลกๆเสมอ กระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้เข้าใจ มันมองเลยไปที่ข้างหลังผม ต่างหาก ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงภรรยา ร้องเพลงกล่อมลูกที่อยู่อีกห้อง แต่พอผมขยับตัวเพื่อจัดท่านอน แขนของผมก็ขยับไปชนกับภรรยาที่นอนอยู่ข้างๆ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแมว ผมเลยชินกับการได้ยินเสียงข่วนประตูยามดึก แต่ตอนนี้ผมออกมาอยู่คนเดียว แต่เสียงที่ว่าก็ยังไม่หายไป ไม่มีอะไรดีไปกว่าเสียงหัวเราะของเด็ก นอกจากมันจะมาตอนกลางคืน ในวันที่คุณอยู่บ้านเพียงลำพัง